ร่วมกลุ่มเฝ้า นะเพราะมันต้องมีส่วนได้พอไปถึงตรงจุดนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็บอกว่าเคยบอกว่านะครับ ถ้าหมายลงที่มันเมื่อไหร่นี่นะมันจะแฉนะครับสรุปแล้วจะแฉที่ไหนล่ะครับ จะแฉใครเรื่องใครล่ะครับ นะครับถ้าแฉเรื่องน้าแตนะครับแฉไปหรือยังไม่แฉนะครับ เห็นไหมแฉเรื่องน้าแตก็ไม่แฉนะครับแฉเรื่องคนอื่นมันก็ไม่แฉเห็นไหมล่ะแฉที่ไหน นะครับ มันก็ไม่แฉนะครับ มันพูดคำว่าจะแฉเนี่ยนะครับ ไม่กี่วันนะครับเห็นไม่มีของอะไรมาหามันหมดให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจมันคือประโคมนะครับเหมือนคนสงสารเนี่ยมันจุดประกายแรกนะครับมันต้องหากลุ่มนะครับหากลุ่มให้คนสงสารเขานะครับพวกนี้ก็โอ้หัวมันก็ไวนะครับ หัวมันก็ไว นะครับตอนแรกๆมันไม่คิดว่า มันจะเป็นการที่ว่า ดึงคนมาสงสารนะครับมันก็ให้นะครับให้ป้อนนะครับป้อนพวกนี้เข้าไปนะครับอย่าแฉ นะครับอย่าแฉนะนั่นแหละนะครับอย่าแฉนะ อย่าแฉนะนั่นเองอ่ะต่อไปหลังจากนั้นมันก็ได้ใจนะ ไอ้จำเลยมันก็จะข่มขู่อยู่นะก็จะแฉจะแฉนะครับ นะ จากเรื่องเล็กนะครับจากกลายเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะครับหลังจากเรื่องใหญ่กลายเป็นแล้วทีนี้จำเลยมันก็หาหนทางไอ้พวกนี้มันจะส่งนะครับพอมันได้จับจังหวะเขาเรียกว่าเข้าล็อกอ่ะมันเข้าล็อกโดยอัตโนมัติไงนะครับมันก็เลยนะครับส่งขึ้นมาหมดนะครับเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนั้นให้เดี๋ยวนี้ให้มีการแห่นะครับพอมีคนมานะครับ มันก็คิดกันออกอ่ะนะครับเรื่องมันเกิดแล้วไอ้พวกนี้มันก็เลยคิดออกนะครับมันก็เลยไปจ้างนะครับชุดลำที่ต่างจังหวัดมาลำให้นะครับชุดนี้มาลำให้จะต่างคนต่างจ้างมาลำให้นะครับเหมือนว่าไม่ผิดเหมือนเป็นคนดีนะครับเหมือนว่าคนทั่วโลกเนี่ยเขาดูว่านะครับจำเลยเป็นคนบริสุทธิ์จำเลยเป็นคนดีอะไรอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวจ้างรถแห่มาเห็นไหมรถแห่เข้ามาจ้างมานะครับมาจากที่ไหนล่ะครับมาตั้งไกลนะครับ มาจ้างเปิดเพลงเองมาจ้างแห่ 3-4 หมื่นนะครับเปิดแค่ชั่วโมงเดียวแล้วมันก็กลับอ่ะนะครับมันก็แปลกดีนะครับ นะเปิดเพลงอ่ะรถแห่แล้วก็มาร้องไห้กันอยู่บริเวณนักข่าวมันก็มาดินะครับเพื่อให้เกิดมันคึกคักอยู่ตลอดอ่ะนะครับก็ร้องไห้กันจนน้ำตาเหือดน้ำตาแห้งนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีช่อง YouTube มีอะไรกันขึ้นมาเยอะแยะเห็นไหมล่ะช่อง YouTube ดังๆเนี่ยก็โลกันไปอ่ะ นะครับก็โลกันไปจนเป็นมันติดอ่ะจนมันติดนะครับเหมือนคดีแตงโมอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครๆก็หลั่งไหลไปอ่ะ นะครับคนที่เขามีช่อง YouTube ใหญ่ๆก็หลั่งไหลไปนะครับมันทำให้เรื่องมันยาวนะครับถ้ามีข่าวมีสื่ออะไรไปเนี่ยเรื่องมันก็จะยาวไปนะครับยาวเตลิดมาจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับทำ YouTube อุ้ยเราก็อยากเป็น YouTube มั่งเห็นไหมล่ะช่องอื่นๆเขาก็ไปเปิดกันสนั่นหวั่นไหวเปิดกันถ่ายถึงขั้นว่าเอาเต็นท์ไปนอนเอาอะไรไปนอนกันอยู่แถวนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาคนบ้านธรรมดานะครับแม้แต่ทหารนะครับ คนทำงานราชการทหารนี่ยังไปเลย นะครับก็ไปเปิดช่องกันที่นั่นนะครับแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปคุกคีกับจำเลยจนสนิทสนมนะครับจนมีคนติดตามจนมียอดอะไรคนดูเยอะแยะนะครับนั่นแหละนะครับเข้าไปเพื่อรายได้ทั้งนั้นนะครับมันมีรายได้นี่นะครับต่อไปในวันข้างหน้ามันจะติดคุกไม่ติดคุกก็เรื่องของมึงนะครับพวกนี้นะครับเขาก็มองในรูปแบบนั้นน่ะมาจนถึงวันนี้ในเมื่อยังมีคนน่ะยังเมื่อมันยังมีคนสนับสนุน FC สนับสนุนอยู่เนี่ยพวกนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้อยู่นะครับก็จะอยู่ไปตลอดกาลนั่นแหละนะครับถ้ายังมีสนับสนุนอยู่นะครับเห็นไหมตราบใดถึงแม้ว่าจะโดนประหารชีวิตไปแล้วถ้ายังมีคนสนับสนุนอยู่นะครับกลุ่มพวกนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับมันไม่สนใจหรอกนะครับมันไม่สนใจนะครับนั่นแหละนะครับเพราะมันคุยเรื่องอะไรก็มีคนเข้าไปดู นะครับ โลกมันก็จะกลับตาลปัตรไปหมดไง นะครับคดีในประเทศไทยนี่นะมันก็จะกลับตาลปัตรไปอย่างนี้แหละ นะครับขอให้มีคนดูนะครับขอให้มีคนดูแค่นั้นแหละนะครับดูแล้วก็บางคนก็ขายสินค้าเห็นไหมขอให้สนับสนุนขายสินค้ามีคนดูบางคนก็สงสารตลอดกาลนะครับ ในคำว่าสงสารในตรงจุดนี้นะครับมันก็ต้องเสียเงินด้วยนะครับในวันข้างหน้านะครับนะครับอยากให้มีแบบนี้แหละอยากให้พูดเรื่องแบบนี้นะต่อไปเรื่อยๆนะอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรานะครับต้องใช้นะครับสตินะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติ นะครับ นะครับ